สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็กลับมากับการทำ reaction กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันนี้นะคะเราก็จะมาทำ react น้องๆ aespa น้อง aespa อีกแล้วนะทุกคน คือในวันนี้นะคะเราก็มีโอกาสได้เห็นคลิปเนาะที่ sm ได้ปล่อยออกมานะคะ เป็น ep1 Black Mamba SM Culture Universe Behind the Scene เนาะก็เป็นเบื้องหลังการถ่ายทำนะคะ ไอตัวที่เป็น story ของ Black Mamba นะคะ โอเค เราก็มาทำ React กันเลยดีกว่าเนาะ เราก็อยากรู้เหมือนกันว่าเบื้องหลังเป็นยังไงนะ <laughs> โอเคค่ะ เราไปดูกันเลยดีกว่า เริ่ม เปิดมาเป็นน้อง ningning เลยนะ พี่เจล พี่หน้า หนาว อุ้ย คือน้องหนาว น้องหนาวซ้อมคิวบู ทุ่มทุนนะคะ ทุ่มทุนมาก น่ารัก น้องน่ารักมากเลยอ่ะ เทมาก ไม่ไหวแล้วแก น้องหนาวไม่ไหวแล้วอะ คือเราอยู่ทีมหนาวซ้ายนะทุกคน <laughs> ณ จุดนี้ต้องหนาวซ้ายนะคะ น้องจริงจังมากเลยเนี่ยกับการซ้อมแบบคิวบูเนาะ ลูกหมา แววตาน้องคือ คือต่างจากตอนปกติมากเลยนะ
winter를 찾아라.
แอคชั่นเวอร์
사람도 많고 스모그도 있어서 저를 찾기 힘드실 거예요. 파이팅!
ว้าว
와, 멋진데? 진짜 무겁.
ลูกหมาถือปืน
근데 실제로 되게 무거운 것 같아요. 되게 가볍게 드셨는데. 남의 옷, 남의 옷이긴 하죠. 제 옷은 아니니까. <laughs> 날아가는 거 보셨어요? 진짜 아무것도 안 했는데 되게 잘 날아갔어요. 진짜 깜짝 놀랐어요. 그 점프력이 되게 <laughs> 이렇게 해도 되게 잘 날아가더라고요.
<laughs> คือน้องเหมาะกับการเป็นในนี่เหมือนกันนะ นักแสดงหนังแอคชั่นเนาะ เต้าอ่ะ
손이 너무 무거워요. 이렇게 치던 것도 약간 <laughs>
<laughs> เออ ก็ยังคงคอนเซปต์นะ คอนเซปต์ลูกหมา เกมเมอร์อะ Winter Action ไหวไหมน้อง
저 오늘 게임하러 왔어요. 브이알. 이렇게 생긴 건 처음 보는 것 같아요.
วี อาร์
저 이, 이 브이아르 처음 해보는 것 같아요.
น่ารักมาก
되게 실감이 안 나요.
คือไม่ว่าแบบจะแต่งตัวแบบไหนก็คือเต้า น่ารัก
체험 클립 제 파트가 드디어 끝이 났습니다, 여러분. 제가 고글을 썼는데 여기 자국이 생겨서 <laughs> 없어질 때까지 기다리면서 그 delay가 있었던 것 같아요.
<laughs>
저는 이만 퇴근을 하고 karina 언니의 촬영을 또 기대를 여러분 많이 해주세요. 윈터의 퇴근입니다, 여러 분.
ว้า
제가 제일 먼저 빨리 끝났어요. 이따가 여기 같은 건물 <laughs> 오해, 오해하시지 않으실게요. 이거 그냥 뽁뽁이고요. 아무튼 아니에요, 여러분. 여기 뽁뽁이에요. <laughs> 아무튼 뭐 얘기했었더라. <laughs> 여러분 여기서 이제 곧 karina, karina 언니의 세계관 영상 클립을 찍을 건데요. 화이팅! 저는 먼저 퇴근하겠습니다. 안녕!
อันยัง น้องกลับบ้านแล้วค่ะ พี่นา พี่นา สวยมาก หน้าสดสวยมาก อุ๊ยพี่นาดูลงทุนมากเลยอ่ะ เขา โห คือการดำน้ำมันไม่ใช่ว่าทุกคนจะดำได้นะ ที่ลึกขนาดเนี้ย พี่นาเขาแบบ เขาดีจริงๆเลยค่ะ ดีไปหมดเลย
생각보 다 여러분 여기가 춥지 않아요. 걱정하지 마세요.
สวยอ่ะ
제가 지금 왜 이러고 있냐? 부끄럽게. 선녀 같은 옷을 처음 입어서
เขาเป็นคนที่ครบเลยเนาะ
부끄럽네 요.
ความสามารถคือ
아까 잠깐 모니터 링을 했는데 제 생각보다 되게 제가 예쁘다는 건 아니고 배경이랑 분위기가 <laughs> 생각보다 더 예쁘게 나오는 것 같아서 완전 기대돼요.
ไฟติ้ง
저 습관이에요. 네, 하는 거랑 화이팅 할 때 이렇게 해야 돼요. 그리고 손을 굉장히 많이 쓰더라고요. 지금도 그렇지만.
<laughs> ต่อให้น้องแบบดูเป็นพี่ใหญ่ในวงเนาะ แต่ว่าน้องอายุแค่ยี่สิบเอ็ดเองนะทุกคน น่ารักอ่ะ โหมดแบบ โหมดน้องอ่ะ แมวอ่ะ ลูกแมวอ่ะ
장소예요.
เขาดูร่าเริงมากเลยนะคะ เบื้องหลังอ่ะ
갈게요. 바이.
ขี้เล่นอ่ะ อุ้ย
수요일이니까
คือ
금요일에는 이제 아주 다
sm ไป
물론 나중에 다 나온다는 것이겠지만
ได้ตัว karina มานี้ถือว่า
다이빙
เหมือนถูกหวยเลยนะจริงๆ
더 내려가서 빵을 찍고 이렇게 올라오는 걸 찍어야 되는데 최대한 대역 없이 제가 하고 싶어가지고
คือน้องต้องอยู่ในน้ำนานเหมือนกันนะเนี่ย
근데 아직까지는 다 적시진 않기 때문에 그냥 재밌어요.
แต่น้องบอกว่าสนุกเนาะ ถ้าน้องสนุกเราก็ดีใจนะ <laughs>
안 보이죠? 잘
น้องดูมีความสุขกับการถ่ายทำมากเลยนะคะ
대영, 접영까지 마스터를 했고, 근데 전 개헤엄을 제일 잘해요. 잘하죠. 시간 되시면 배우러 오세요. 직접 강습해드려요.
คือ จะสวยไปไหนอะลูก
너무 따뜻해요.
<laughs>
생각보다 예쁘게 나온 것 같아서 기분이 좋아요. 여러분 생각은 어떠세요?
หน้าน้องเล็กมาก หน้าน้องแบบ เท่ากำปั้นอะ <laughs> โอ้ยฉากนี้ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ ที่จะแบบดำน้ำในชุดแบบเนี้ย โหดูดิ ตบมือให้น้องเลยค่ะ น้องเก่งมาก
촬영이 끝났습니다.
<laughs>
만났어요.
여기로 찾으러 오세요. 제일 기억에 남을 촬영이었어요.
อันยัง มาแล้วพี่เจล พี่เจลคือสวยแพงมาก เซตนี้คือแบบ เซเลบอะ สวย น้องๆตั้งใจทำงานกันทุกคนเลยนะ
안녕하세요.
อืม
세계관 클립을 찍으러
เราชอบพี่เจลผมดำมาก
왔습니다. 페리베스 호텔 진짜 예뻐요. 혼자 와서 이렇게 촬영을 하니까 또 외롭고
คือคือดูเข้ากับ คือมันดูแบบสวยมากเลยอะ
얼마나 더워요.
ผมดำอะ
아니, 아, 제 씬이 그냥 카메라 이렇게 플래시 많고 막 이런 게 있어요. 이게 사실 처음 관객 같은 사람들 앞에서 하는 거거든요. 자, 이런 상황 때문에 시국에 어, 사람들 앞에서 할 수가 없잖아요. 근데 이제 이거는 사람들 앞에서 이렇게 촬영을 하니까 뭔가 너무 부끄럽고 진짜 떨리더라고요.
อืม
원래는 별로 안 떨렸는데 오늘은 좀 낯선 기분, 좀 재밌고 뭔가 부끄럽고. 안녕하세요. 안녕하세요.
<laughs> น้องเขินอะ
근데 오늘 사람들이 많네요. <laughs> 오늘 이제 엄청 예쁜 가방을 쓸 수 있고 지방씨 너무 감사드리고
มาแล้วต้องขายของนะคะ
너무너무
<laughs>
오늘이 첫날이고 내일이 좀 더 힘든 날인데 오늘 갑자기 끝이라네요. 오케이가 됐나 보네요. <laughs> 어, 그러면 저는 이제 숙소를 가고 내일 다시 또 나와서 이렇게 찍겠습니다. 오늘의 룩
ลุคสวย
어두운 색깔에다가 핑크가 밑에 있는 느낌이었어요. You know?
อยากเห็นน้องแรปเนาะ
오늘 옷도 너무
แบบ
보이나요?
คือ
이 캠을 약간 잘 못 쓰는데
อยากเห็นน้องแบบโชว์ความสามารถแบบว่า
좀 더 연구를 해볼게요.
การแรปของน้องอะ
잘 볼 수 있겠죠? 진짜 너무 설렜어요. 약간 사람들 앞에서 하는 게 역시 너무 재밌고 빨리 우리 마이분들 너무 만나고 싶어요. 이렇게 하니까 약간 실감이 조금씩 더 나는 느낌이에요. 감사합니다. 빠요. 바이.
อุ๊ยทักษะการแสดงของน้องก็ถือว่าโอเคเลยนะ ไว้ <laughs> ปิกัสโซอะ คือน้องเอสแต่ละคนนี่ต้องมีทักษะด้านการแสดงด้วยนะ นอกจากแบบร้องเต้นแล้วอะ สวยมากเลยอะ ดูแบบ ลูกคุณหนูอะ ว้าว อุ๊ยน้องแรปด้วยอะ
여러분 끝났어요. 드디어
ถ่ายเสร็จแล้ว
개인 세계관 클립 재밌었어요. 연기를 완전 많이 했는데 모르겠어요. 어떻게 나왔는지 조금
เราชอบฟันกระต่ายฟันหน้าของน้องมากเลย
nervous한데 오늘은 좀 긴 촬영이었어요. 하루 종일 했는데 지금 몇 시지? 원래는 두세 시에 마칠 예정이었는데 열한 시 사십 분 빠른 퇴근입니다. 오케이, 저는 이만 빨리 옷을 갈아입고 모두가 더 빨리 퇴근할 수 있도록 하겠습니다. Bye! 안녕!
มาน้องหนิง
나비. 예. 오늘 혼자
น้องหนิง
촬영하니까 조금 외롭고 <laughs> 언니들 빨리 숙소에서 보고 싶어. 제 것도 기대해주시고 언니들도
ตาหนิงหนิงอะสวยมากเลยนะ
영상 열심히 찍었으니까 많이 기대해주세요. <laughs> 안녕.
น้องเป็นอาร์ติสนะคะ
매우 크죠?
หนิงน่ารักอะ โอเค โอ้ยสตรอเบอรี่ คือแบบ ต่อให้น้องดู fierce แค่ไหนนะ แต่คือน้องยังเด็กมากนะ จริงๆ ผลไม้ที่ชอบคือสตรอเบอรี่ ningning อย่ามีมีมอีกนะลูก สายกินปะเนี่ย ดูน่าอร่อยนะ สตรอเบอรี่ลูกใหญ่มากเลยอะ <laughs> ไม่มีพี่ๆน้องน่าจะเหงานะ ว้าว แฮกเกอร์ แย่มาบา สายตาน้องคือจิกกล้องแตกมาก อุ้ยเราชอบไอ้ที่หูน้องอะเป็นรูปผีเสื้อ
<laughs> 오늘 개인 세계관 영상 찍었어요. 이제 끝. 찍은 내 용
อ่าถ่ายเสร็จแล้ว
해킹하는 거랑 그림 그리는 거 너무 재밌고 근데 너무 추웠어요. 오늘 딸기도 먹었고 이제 또 먹, 먹을 거야. <laughs> 이제 퇴근.
คือแบบน้องเสียงเล็กเสียงน้อยมากเลยอะ
바이. 기대 많이 해주세요.
บ๊ายบาย
下班。下班。
โอเค ก็จบการ React เบื้องหลังนะคะ Behind the Scene ของ SM Culture Universe เนาะ ep หนึ่ง Black Mamba เรียบร้อยแล้วนะ <laughs> น้องทุกคนนะคะ ดูเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมากเลยนะ พอมาดูเบื้องหลังแล้วเห็นการทำงานก็คือแบบทุ่มเทมากเลยนะ จริงๆ คือน้องหนาวเองก็ซ้อมคิวบูด้วยเนาะ แล้วก็พี่หน้า คือพี่หน้าเนี่ย โห ทุ่มทุนมากจริงๆ คือดำน้ำอะค่ะ ลึกมาก เห็นว่า หก เมตรเลยปะ คือ โอ้โห ไม่ใช่ว่าใครจะดำได้นะ แบบนั้นอะจริงๆ ทุ่มทุนมากจริงๆ แต่ละคน อนาคตน้องๆ เนี่ย เราว่านะ ไปสายแบบซีรีส์ได้สบายๆนะ ดูการแสดงของแต่ละคนเนาะ คือแววตาสีหน้าคือได้หมดเลยนะ โอเค งั้นเราลากันไปก่อนดีกว่าเนาะ ในครั้งหน้านะคะ เราจะกลับมากับการทำ reaction เพลงไหนวงไหนหรือว่าคลิปของน้องๆ aespa อีกหรือเปล่าเนาะ ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ ในครั้งนี้นะคะเราก็จะขอลากันไปก่อนเนาะ วันนี้ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย